เรื่องเล่าชาวตำบลด่านใน ตอนที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ชื่อเรื่อง น้ำใจจากสายประปา ในเช้าตรู่ของวันพุธ ฟ้าสีเทาอ่อนๆคลุมท้องฟ้าเหนือหมู่บ้านพระ เสียงไก่ขันดังลั่นในลานบ้าน แต่เสียงที่ทำให้ทุกคนรู้สึกตื่นตัวมากกว่านั้น คือเสียงรถกระบะที่แล่นเข้ามาจอดกลางหมู่บ้าน วันนี้ คณะกรรมการประปาหมู่บ้านพระพร้อมด้วยที่ปรึกษาคณะกรรมการประปาหมู่บ้าน ได้ลงพื้นที่อย่างเร่งด่วน หลังมีข่าวว่าแท้งน้ำและท่อส่งประปาหลักของหมู่บ้านชำรุดหนักจนไม่สามารถผลิตน้ำได้อีกต่อไป คนในหมู่บ้านต้องพึ่งน้ำฝนและน้ำบ่อใช้ชั่วคราวกันมาหลายวัน นี่แหละที่พวกเราต้องรีบช่วยกัน ก่อนที่แล้งหน้าจะมา ชาวบ้านที่มาดู เล่าให้คณะกรรมการฟังถึงปัญหาน้ำที่ใช้ไม่ได้ ทำให้ซักผ้าลำบากอาบน้ำต้องตักจากโอ่ง และน้ำกินก็ต้องซื้อจากรถบรรทุกเข้ามาในราคาสูง ที่ปรึกษาคณะกรรมการคนหนึ่งก้มลงตรวจท่อ แผ่นกรองน้ำ สนทนาแลกเปลี่ยนกับชาวบ้านอย่างถ่อมตัว แล้วจดข้อมูลไว้อย่างละเอียด ระบบนี้ใช้มาหลายปีแล้ว แทบไม่เคยได้รับการซ่อมแซมใหญ่เลยนะครับ ก่อนจะสรุปความเห็นในที่ประชุมหมู่บ้านเล็กๆใต้ต้นไม้ใหญ่ว่า เราจะเสนอเรื่องนี้ให้สภาอบต.ด่านในพิจารณาโดยเร็วที่สุด ขอให้ทุกคนมั่นใจว่าเราไม่ปล่อยให้หมู่บ้านขาดน้ำไปนานกว่านี้แน่นอน ชาวบ้านพระคนหนึ่งยิ้มกว้างก่อนจะหันไปมองคณะกรรมการประปา น้ำประปาจะใช้ไม่ได้แต่น้ำใจคนหมู่บ้านพระไม่เคยหายไปไหนเลย จากเรื่อง น้ำใจจากสายประปา สามารถถอดเป็นห้าข้อคิดที่น่าสนใจ ดังนี้ค่ะ หนึ่ง ความเดือดร้อนร่วมสร้างความสามัคคี ปัญหาภัยแล้งและการขาดแคลนน้ำประปา ได้แสดงให้เห็นถึงความเดือดร้อนที่คนในหมู่บ้านเผชิญร่วมกัน และนำมาซึ่งความร่วมมือร่วมใจในการแก้ไขปัญหา ไม่ว่าจะเป็นการแจ้งข่าวสาร การมาให้กำลังใจ หรือการช่วยกันเล่าถึงปัญหา สอง บทบาทสำคัญของผู้นำและการรับผิดชอบ คณะกรรมการประปาหมู่บ้านและที่ปรึกษาได้แสดงให้เห็นถึงความใส่ใจและความรับผิดชอบต่อปัญหาที่เกิดขึ้น การลงพื้นที่อย่างรวดเร็ว การรับฟังความคิดเห็นและการให้สัญญาว่าจะเร่งดำเนินการแก้ไข เป็นสิ่งที่สร้างความมั่นใจให้กับชาวบ้าน สาม ความสำคัญของการบำรุงรักษาเชิงป้องกัน เรื่องราวนี้สะท้อนให้เห็นถึงผลกระทบของการละเลยการบำรุงรักษาระบบประปา การซ่อมแซมใหญ่ที่ไม่เคยเกิดขึ้น เป็นสาเหตุหลักของปัญหาซึ่งเป็นบทเรียนว่า การดูแลรักษาเชิงป้องกันอย่างสม่ำเสมอ จะช่วยลดความเสียหายและค่าใช้จ่ายในระยะยาวได้ สี่ น้ำใจและความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ในชุมชน แม้ว่าน้ำประปาจะใช้ไม่ได้ แต่สิ่งที่ชาวบ้านพระภาคภูมิใจคือ น้ำใจคนหมู่บ้านพระไม่เคยหายไปไหน คำกล่าวนี้แสดงให้เห็นถึงคุณค่าของความเอื้อเฟื้อ การช่วยเหลือซึ่งกันและกัน และจิตวิญญาณของชุมชนที่เข้มแข็ง แม้ในยามยากลำบาก ห้า ความหวังและความเชื่อมั่นในการแก้ไขปัญหา การที่คณะกรรมการรับเรื่องและให้สัญญาว่าจะนำเสนอต่อหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ทำให้ชาวบ้านมีความหวัง และความเชื่อมั่นว่าปัญหาจะได้รับการแก้ไขในที่สุด การสื่อสารที่ชัดเจนและจริงใจจากผู้นำมีส่วนสำคัญในการสร้างกำลังใจให้กับคนในชุมชน ที่มา หนุ่มน้อยบ้านพระ เรื่องเล่าชาวตำบลด่านในภาคที่สอง ติดตามฟัง เรื่องเล่าชาวตำบลด่านในภาคที่สองได้ที่นี่ทุกวัน จนกว่าจะเลิกเขียนจ้า